สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมาดูแลสุขภาพการทรงตัวกันแบบเจาะลึก วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันสบายๆ ในเรื่องที่ฟังดูเหมือนเรื่องไกลตัว แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับใครที่เคยเจอมากับตัว มันคือฝันร้ายที่จำไม่ลืมเลยทีเดียว ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่ง ที่คุณกำลังตื่นนอน อากาศดีๆ คุณค่อยๆ ลืมตาขึ้นมา แล้วพลิกตัวจะลุกจากเตียงเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ทันใดนั้นเองครับ ภาพเพดานห้องนอนที่คุณคุ้นเคย จู่ๆมันก็หมุนติ้วอย่างรุนแรง เหมือนมีใครจับคุณใส่ลงไปในเครื่องซักผ้าที่กำลังปั่นแห้ง ผืนห้องเอียงวูบจนคุณทรงตัวไม่อยู่ ต้องรีบคว้าขอบเตียงไว้แน่น หัวใจเต้นรัว เหงื่อการแตกพลัก แล้วความรู้สึกผะอืดผะอมก็ตีตื้นขึ้นมาจนคุณกลั้นไม่อยู่ ต้องอาเจียนออกมาอย่างหนัก วินาทีนั้นความกลัวสุดขีดจะแล่นเข้ามาในหัวทันทีว่า นี่ฉันกำลังจะเป็นอัมพาตหรือเปล่า หรือเส้นเลือดในสมองฉันแตกไหม ผมเข้าใจดีครับว่ามันน่ากลัวแค่ไหน เพราะคนไข้หลายคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าผม มักจะเล่าเหตุการณ์นี้ด้วยแววตาที่ยังแฝงความกังวลอยู่เสมอ อาการที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ ในทางการแพทย์เราเรียกว่า อาการเวียนศีรษะแบบบ้านหมุน หรือที่เรียกทับศัพท์ว่า Vertigo ครับ สิ่งที่ผมต้องรีบทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนเลยก็คือ อาการบ้านหมุนหรือ Vertigo นั้นไม่เหมือนกับอาการหน้ามืด วิงเวียน คล้ายจะเป็นลม หรืออาการโคลงเคลงเหมือนนั่งเรือนะครับ อาการพวกนั้นอาจจะเกิดจากความดันโลหิตต่ำ เลือดจาง หรือพักผ่อนน้อย แต่บ้านหมุนของจริง คือการเกิดภาพหลอนของการเคลื่อนไหวครับ คุณอยู่นิ่ง ๆ แต่สมองกลับรับรู้ว่าโลกกำลังหมุนรอบตัวคุณ หรือตัวคุณกำลังหมุนไปรอบๆ ทั้งที่ความจริงทุกอย่างสงบนิ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องของผีหลอกวิญญาณหลอนที่ไหน แต่มันคือสัญญาณเตือนภัย เอส โอ เอส จากระบบประสาทหูชั้นในของคุณที่กำลังรวนเรอย่างหนัก มันกำลังตะโกนบอกสมองว่า เฮ้ย ระบบนำทางพังแล้ว ดังนั้นวันนี้ผมอยากให้ทุกคนปรับความคิดใหม่ก่อนครับว่า อาการนี้แม้จะดูรุนแรงและน่ากลัวจนแทบขาดใจ แต่มันมีสาเหตุที่แน่ชัด และส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากโรคร้ายแรงในสมองอย่างที่คุณกังวล แต่มันเกิดจากจุดเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในรูหูของเรานี่เองครับ
เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมอยากให้ลองจินตนาการตามผมนะครับ ลึกเข้าไปในหูของเรา ถัดจากแก้วหูและกระดูกหูชิ้นเล็กๆเข้าไป จะมีอวัยวะส่วนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เหมือนระดับน้ำของนายช่างก่อสร้าง หรือระบบไจโรสโคปในโทรศัพท์มือถือ อวัยวะชุดนี้เราเรียกว่าหูชั้นใน ซึ่งประกอบไปด้วยท่อเล็กๆ สาม ท่อ ขดตัวเป็นครึ่งวงกลม วางตัวในแนวตั้ง แนวนอน และแนวเอียง คล้ายแกนสามมิติ ภายในท่อเหล่านี้ไม่ได้กลวงเปล่านะครับ แต่มันบรรจุไปด้วยน้ำเลี้ยงชนิดพิเศษ และที่โคนของท่อพวกนี้จะมีถุงเล็กๆ ที่บรรจุผลึกหินปูนขนาดจิ๋วจำนวนมหาศาล วางเรียงตัวอยู่บนเส้นประสาทฝอยๆ เหมือนพรมเช็ดเท้าที่มีขนหนานุ่ม โดยมีเจ้าหินปูนเม็ดเล็กๆ วางทับอยู่ข้างบน ระบบนี้ทำงานอย่างชาญฉลาดมากครับ เวลาที่คุณหันหน้าซ้ายขวา ก้มเก็บของ หรือเงยหน้ามองท้องฟ้า น้ำเลี้ยงในท่อครึ่งวงกลม จะไหลวนไปมากระทบขนเส้นประสาท หรือเจ้าหินปูนก็จะถ่วงน้ำหนักไปตามแรงโน้มถ่วง ทำให้เส้นประสาทส่งสัญญาณไฟฟ้าวิ่งจู๊ดไปบอกสมองว่า ตอนนี้หัวเจ้านายกำลังเอียงซ้ายนะ ตอนนี้ตัวเจ้านายกำลังพุ่งไปข้างหน้านะ สมองก็จะสั่งการให้กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อคอ และลูกตา ปรับการทำงานให้สอดคล้องกันทันที เพื่อให้เราเดินได้ตรง ยืนได้มั่นคง และภาพไม่เบลอ แต่ทีนี้ลองนึกภาพดูสิครับว่า ถ้าวันดีคืนดี ระบบประปาในท่อนี้เกิดรั่วซึม น้ำท่วมท่อ หรือเจ้าก้อนหินปูนที่ควรจะวางอยู่บนพรมดีๆ ดันหลุดกลิ้งตกลงไปในท่อน้ำ สัญญาณที่ส่งไปสมองก็จะมั่วซั่วไปหมด สมองได้รับข้อมูลขยะ ก็เลยประมวลผลออกมาเป็นภาพบ้านหมุนอย่างรุนแรงนั่นเองครับ ซึ่งความผิดปกติหลักๆ ของระบบนี้ที่เราพบบ่อยจนผมต้องหยิบมาพูดคุยกัน จะแบ่งออกเป็นสองโรคใหญ่ ๆ ที่อาการคล้ายกัน แต่ต้นตอคนละเรื่องเลยครับ โรคแรกที่ผมอยากจะพาทุกคนไปรู้จัก คือโรคที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อว่า น้ำในหูไม่เท่ากัน หรือชื่อทางการแพทย์คือ โรคเมเนียครับ เปรียบเทียบง่ายๆ โรคนี้เหมือนกับภาวะน้ำท่วมในระบบท่อประปาของหูชั้นในครับ ปกติแล้ว ร่างกายเราจะมีการสร้างและดูดซึมน้ำเลี้ยงในหู ให้สมดุลตลอดเวลา แต่ในผู้ป่วยโรคเมเนีย เกิดภาวะที่ร่างกายสร้างน้ำเลี้ยงมากเกินไป หรือดูดซึมกลับได้น้อยเกินไป จนทำให้ปริมาณน้ำในท่อมันอัดแน่น แรงดันน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ จนท่อที่บอบบางพวกนี้ เกิดการโป่งพอง เหมือนลูกโป่งที่ถูกอัดน้ำจนตึงเปรี้ย
เมื่อท่อมันโป่งพอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออาการเตือนนำมาก่อนเลยครับ คุณจะรู้สึกหูอื้อ แน่น ๆ ตื้อ ๆ ในหูข้างที่เป็น เหมือนมีลมไม่ออกหู หรือเหมือนตอนเราดำน้ำลึกๆ การได้ยินของคุณจะลดลง เสียงทุ้มต่ำจะเริ่มหายไปก่อน และที่สำคัญจะมีเสียงรบกวนในหู อาจจะเป็นเสียงวิงวิง เสียงซ่าซ่า หรือเสียงหึ่งหึ่งเหมือนแมลงบินตอมหูตลอดเวลา และเมื่อแรงดันน้ำมันสูงจนถึงขีดสุด เยื่อบุภายในอาจจะมีการฉีกขาดเล็กน้อยทำให้น้ำเลี้ยงสองชนิดที่ไม่ควรเจอกันมาผสมกัน วินาทีนั้นแหละครับ ที่พายุหมุนจะเกิดขึ้น
อาการบ้านหมุนจากโรคเมเนียนี้มักจะรุนแรงและยาวนานครับ อาจจะหมุนอยู่นานเป็น ยี่สิบ นาที หรือบางคนหมุนข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมหูแบบนี้ แม้เราจะยังระบุแน่ชัดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกคน แต่สิ่งที่ทางการแพทย์ยืนยันได้คือ มันสัมพันธ์อย่างยิ่งกับความเครียด การพักผ่อนน้อย และศัตรูตัวฉกาจที่ชื่อว่าโซเดียม หรือความเค็มครับ พอพูดถึงความเค็ม หลายคนอาจจะสงสัยว่า หมอครับ กินเค็มแล้วเกี่ยวอะไรกับหู เกี่ยวมากเลยครับ เพราะโซเดียมมีคุณสมบัติในการดึงน้ำ อุ้มน้ำ ยิ่งคุณกินเค็ม ร่างกายก็จะยิ่งบวมน้ำ และน้ำในหูชั้นในที่เป็นระบบปิดเล็กๆ ก็จะได้รับผลกระทบไปเต็มๆ แรงดันจะพุ่งสูงปรี๊ด ดังนั้นหัวใจสำคัญของการจัดการกับโรคเมเนีย หรือเจ้าน้ำในหูไม่เท่ากันนี้ ไม่ใช่แค่การกินยาแก้เวียนหัวแล้วจบนะครับ แต่มันคือการระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมซ้ำ ในฐานะหมอผมมักจะย้ำกับคนไข้เสมอว่า ถ้าไม่อยากบ้านหมุนจนอ้วกอีก คุณต้องตัดใจจากของอร่อยที่มีรสเค็มจัด ทั้งปลาเค็ม ไข่เค็ม ขนมกรุบกรอบ และที่ร้ายที่สุดคือ ผงชูรสในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว หรืออาหารตามสั่งครับ เพราะนั่นคือระเบิดโซเดียมดีๆ นี่เอง นอกจากเรื่องอาหาร การใช้ยาขับปัสสาวะเพื่อช่วยลดปริมาณน้ำในร่างกาย ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่หมอใช้ แต่ยาที่ดีที่สุดคือการนอนหลับครับ เพราะช่วงเวลาที่เราหลับคือช่วงที่ระบบประสาทและระบบไหลเวียนของเหลวในหู จะได้ฟื้นฟูและปรับสมดุล ถ้าคุณเครียดนอนไม่หลับ ฮอร์โมนความเครียดก็จะยิ่งไปกระตุ้นให้ระบบน้ำเลี้ยงผิดปกติ วนเวียนเป็นวงจรอุบาทไม่จบสิ้นครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ หมอครับ อาการของผมมันไม่ได้หมุนนานเป็นชั่วโมงนะ และผมก็ไม่ได้หูอื้อ ไม่ได้ยินเสียงวิ้งวิ้งด้วย แต่ผมจะเป็นเฉพาะตอนขยับตัว ถ้าเป็นแบบนี้คุณอาจจะไม่ได้เป็นโรคเมเนียครับ แต่คุณกำลังเผชิญกับโรคยอดฮิตอันดับหนึ่งที่ทำให้คนล้มตึงกันมานักต่อนัก นั่นคือโรค หินปูนในหูชั้นในหลุด หรือเรียกสั้นๆว่า โรค BPPV โรคนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำท่วม แต่เป็นเรื่องของของแข็งที่อยู่ผิดที่ผิดทางครับ จำพรมเช็ดเท้าที่มีเม็ดหินปูนวางทับที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นได้ไหมครับ เจ้าหินปูนพวกนี้ปกติมันต้องเกาะแน่นอยู่กับที่ในถุงรับน้ำหนัก เพื่อบอกแรงโน้มถ่วง แต่ด้วยความเสื่อมตามวัย อุบัติเหตุกระแทกศีรษะ หรือบางทีแค่นอนพลิกตัวแรงๆ เจ้าเม็ดหินปูนพวกนี้มันเกิดหลุดรั่นออกมาจากพรมครับ พอมันหลุดออกมาแล้วมันไปไหน มันก็ล่องลอยไปตามน้ำเลี้ยง แล้วตกลงไปกลิ้งหลุนๆอยู่ในท่อครึ่งวงกลมทั้งสามท่อนนั่นแหละครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ พอคุณขยับหัวปุ๊บ เช่น ก้มลงผูกเชือกรองเท้า หรือล้มตัวลงนอน เจ้าหินปูนก้อนน้อยๆ นี้ มันก็จะกลิ้งตามแรงโน้มถ่วงไปกระแทกกับปลายประสาทในท่อ เกิดคลื่นน้ำกระเพื่อมอย่างรุนแรง ทั้งที่คุณหยุดขยับหัวแล้ว แต่หินมันยังกลิ้งอยู่ ประสาทหูก็เลยส่งสัญญาณไปบอกสมองว่า เฮ้ย หัวยังหมุนอยู่เลย ทั้งที่ตาคุณเห็นว่าทุกอย่างนิ่งแล้ว ข้อมูลที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนี้เองครับ ที่ทำให้เกิดอาการบ้านหมุนแบบวูบวาบสั้นๆ แต่รุนแรงมาก เหมือนโลกเหวี่ยง อาการมักจะเป็นแค่ไม่กี่วินาที หรือไม่เกินหนึ่งนาที แล้วก็จะค่อยๆ หายไปเมื่อหินปูนมันหยุดกลิ้ง แต่พอลุกขึ้นหรือขยับหัวใหม่ มันก็จะกลิ้งอีก แล้วก็เวียนอีก เป็นซ้ำๆอยู่อย่างนั้น แล้วเราจะแยกโรคหินปูนหลุดนี้ออกจากโรคอื่นๆ ได้อย่างมั่นใจได้อย่างไร นอกจากการซักประวัติที่ผมบอกไปว่า เป็นเฉพาะตอนเปลี่ยนท่าและเป็นสั้นๆ ไม่มีหูอื้อแล้ว ร่างกายของเรามีกลไกฟ้องอาการที่มหัศจรรย์มากอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นคือดวงตาครับ ในทางการแพทย์เราเรียกว่า อาการตากระตุก เพราะระบบการทรงตัวในหูนั้น เชื่อมต่อสายตรงไปยังกล้ามเนื้อลูกตา เพื่อทำหน้าที่ล็อกภาพให้คมชัดเวลาเราเคลื่อนไหว พอหินปูนมันกลิ้งไปกวนระบบประสาท ลูกตาของเราจะพยายามจับภาพตามสัญญาณลวงนั้นทำให้เกิดการกระตุกของลูกตาเป็นจังหวะจังหวะ โดยที่เราบังคับไม่ได้ครับ
ถ้าคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่เวียนหัว ลองสังเกตดูนะครับ ให้ท่านนั่ง แล้วลองค่อยๆ เอนตัวลงนอน ถ้าท่านร้องว่า โอ๊ย หมุน ให้คุณรีบจ้องไปที่ลูกตาท่านทันที คุณจะเห็นลูกตาดำของท่านกระตุกวิ่งไปมา หรือหมุนติ้วๆ อย่างชัดเจน ทิศทางของการกระตุกนี่แหละครับ คือลายแทงขุมทรัพย์ที่จะบอกหมอได้ว่า เจ้าหินปูนเจ้ากรรมนายเวรนั้น มันหลุดเข้าไปอยู่ในท่อไหน ท่อแนวนอน ท่อแนวตั้ง หรือท่อแนวเอียง เพราะแต่ละท่อจะทำให้ตากระตุกในทิศทางที่ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งข้อมูลนี้สำคัญมากต่อการรักษาในขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าข้าศึกคือหินปูนที่หลุดไปผิดท่อ และรู้ด้วยว่ามันอยู่ท่อไหนจากการดูตากระตุก การรักษามันไม่ใช่การกินยาเพื่อไปละลายหินปูนนะครับ หินปูนพวกนี้มันละลายไม่ได้ด้วยยา และการกินยาแก้เวียนหัวก็เป็นแค่การกดอาการไว้ปลายเหตุเท่านั้น วิธีการรักษาที่ถูกต้องและได้ผลชะงัดที่สุด เหมือนการเล่นมายากลเลยครับ นั่นคือการทำกายภาพบำบัดหมุนศีรษะ เพื่อกลิ้งหินกลับเข้าที่ ท่าที่โด่งดังและได้ผลดีที่สุด เรียกว่าท่า Epley หลักการของท่า Epley นั้นแสนจะเรียบง่าย แต่ต้องทำอย่างแม่นยำ คือเราจะใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนี่แหละครับ ค่อยๆ ต้อนเจ้าหินปูนที่กลิ้งอยู่ในท่อ ให้ไหลย้อนกลับทางเดิม เพื่อกลับเข้าไปเก็บในถุงที่มันจากมา วิธีการคือ หมอจะให้คนไข้นั่งบนเตียง หันหน้าไปทางข้างที่มีปัญหา สี่สิบห้า องศา แล้วให้ล้มตัวลงนอนหงายอย่างรวดเร็ว โดยที่หัวยังหันค้างอยู่ และให้ศีรษะห้อยตกขอบเตียงเล็กน้อย จังหวะนี้คนไข้จะเวียนหัวสุดขีด เพราะหินมันกลิ้งแรงมาก ต้องอดทนไว้ครับ รอจนหายเวียน แล้วหมอจะค่อยๆหมุนหน้าคนไข้ไปอีกทาง แล้วให้ตะแคงตัวคว่ำหน้าลง แล้วค่อยๆดันตัวลุกขึ้นนั่ง ท่าทางเหล่านี้เปรียบเสมือนการเทลูกแก้วออกจากเขาวงกตครับ ถ้าทำถูกจังหวะ ถูกองศา หินปูนจะไหลกลับเข้าถุงปุ๊บ อาการบ้านหมุนจะหายไปเป็นปลิดทิ้งทันทีเหมือนโกหก บางคนเดินเข้ามาแบบปีกหัก ทำเสร็จเดินตัวปลิวกลับบ้านได้เลยครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าเราจะกลิ้งหินกลับเข้าที่ได้แล้ว หรือลดความดันน้ำในหูได้แล้ว แต่คนไข้จำนวนมากมักจะบ่นกับผมต่อว่า คุณหมอครับ หมุนน่ะหายแล้ว แต่มันยังรู้สึกโคลงเคลง เหมือนหัวมันเบาๆลอยๆ เดินแล้วไม่มั่นใจ กลัวจะล้มตลอดเวลา อาการนี้เราเรียกว่าอาการมึนงงตกค้างครับ มันเกิดจากสมองของเราที่ยังขยาดและจำฝังใจกับเหตุการณ์บ้านหมุนที่เกิดขึ้น สมองมันเสียความมั่นใจในระบบหูไปชั่วคราวครับ มันเลยพยายามจะพึ่งพาแต่สายตาอย่างเดียว พอขยับหัวนิดหน่อย สมองก็ระแวงว่าจะหมุนอีก เลยสั่งเกร็งคอเกร็งไหล่ จนกลายเป็นมึนงงตึงไปหมด วิธีแก้ภาวะตกค้างนี้ไม่ใช่การนอนนิ่งๆนะครับ ยิ่งคุณนอนนิ่งๆ ไม่ขยับ สมองก็จะยิ่งไม่เรียนรู้ครับ คุณต้องฝืนครับ ต้องทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูการทรงตัว หรือที่เรียกว่า vestibular rehabilitation เช่น การฝึกมองจุดใดจุดหนึ่งนิ่ง ๆ แล้วหันหน้าซ้ายขวาช้า ๆ สลับเร็ว ๆ เดินต่อเท้าเป็นเส้นตรง หรือฝึกยืนบนพื้นที่นุ่ม ๆ เพื่อกระตุ้นให้สมองกลับมาเชื่อใจระบบหูอีกครั้ง แรก ๆ ที่ทำอาจจะรู้สึกมึนงงมากขึ้นนิดหน่อยครับ แต่นั่นคือสัญญาณที่ดีครับ ว่าสมองกำลังถูกกระตุ้นให้ปรับจูนสัญญาณใหม่ เหมือนจูนคลื่นวิทยุให้ชัดขึ้นนั่นเองครับ ต้องใจเย็น ๆ และสม่ำเสมอครับ มาถึงจุดนี้ผมต้องขอเตือนด้วยน้ำเสียงที่จริงจังที่สุดครับ แม้ว่าส่วนใหญ่บ้านหมุนจะมาจากหูที่ไม่อันตรายถึงชีวิต แต่มีบ้านหมุนอีกประเภทหนึ่งที่เป็นมัจจุราชเงียบที่คุณต้องแยกให้ออก นั่นคือ บ้านหมุนจากสมองขาดเลือดหรือสโตรกครับ โดยเฉพาะเส้นเลือดสมองส่วนหลังและก้านสมองที่มีหน้าที่คุมการทรงตัว ถ้ามันตีบหรือแตก อาการก็จะเวียนหัวบ้านหมุนเหมือนกันครับ แต่จุดสังเกตที่ต่างกันคือ บ้านหมุนจากสมองมักจะมาพร้อมกับอาการทางระบบประสาทอื่น ๆ เสมอครับจำง่าย ๆ เลยครับ ถ้าเวียนหัวแล้วมีอาการพูดไม่ชัด ปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่ง มองเห็นภาพซ้อน หรือเดินเซมากขณะที่ทรงตัวไม่ได้เลยแม้แต่ลืมตา ถ้ามีอาการเหล่านี้ร่วมด้วย แม้เพียงนิดเดียว ให้ลืมเรื่องหินปูนหรือน้ำในหูไปก่อนเลยครับ นี่คือภาวะฉุกเฉินระดับสีแดง คุณต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดทันที ทุกวินาทีคือเนื้อสมองที่กำลังตาย ห้ามรอดูอาการที่บ้านเด็ดขาด การแยกโรคได้เร็ว คือเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตาย หรือความพิการตลอดชีวิต
พิการตลอดชีวิตครับ ดังนั้นถ้าแค่เวียนหัวอย่างเดียว แต่ยังคุยรู้เรื่อง ยิ้มไม่เบี้ยว ยกแขนได้ ก็เบาใจได้เปราะหนึ่งว่าเป็นเรื่องของหู แต่ถ้ามีอาการร่วมที่ผมบอก อย่ารอช้าครับ เรียกรถพยาบาลทันที สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากกำลังใจถึงทุกท่านที่กำลังต่อสู้กับโรคเวียนศีรษะบ้านหมุนนะครับ ผมรู้ว่ามันบั่นทอนคุณภาพชีวิตแค่ไหน มันทำให้เราไม่กล้าเดินทาง ไม่กล้าอยู่คนเดียว กลัวจะล้มหัวฟาดพื้น แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าเราเข้าใจมัน รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเราเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือหินปูนหลุด และได้รับการรักษาที่ถูกจุด ไม่ว่าจะด้วยการปรับพฤติกรรม ลดเค็ม หรือทำกายภาพบำบัด คุณจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติแน่นอนครับ ระหว่างนี้เพื่อความปลอดภัย ผมอยากให้คุณสำรวจบ้านของคุณดูครับ ห้องน้ำมีราวจับหรือยัง ไฟทางเดินสว่างพอไหม พื้นมีพรมลื่นๆหรือเปล่า การจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย จะช่วยรองรับเราในวันที่เราอาจจะเซไปบ้าง ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนครับ ขอให้ทุกคนมีสติ รู้ทันโรค และกลับมายืนหยัดได้อย่างมั่นคง โลกที่เคยหมุนติ้วจะค่อยๆ หยุดลง และกลับมาสดใสเหมือนเดิมแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เดินเหินคล่องแคล่ว สวัสดีครับ